วัสดีครับผมวันนี้จะพามายามกับดักเหล็ก นะครับที่เราใส่ไว้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับ ดูหลังแรกโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับหลังแรก มาแล้ว นี่มาแล้ว เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม ไปต่อครับ แต้มที่สองจะมีไหม นี่พลาดครับแต้มที่สองเดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวมาดู กับดักอันที่สามครับ โอ้โห โอ้โห ลูก ตัวน้อยเดียว หมดขึ้นด้วย แต้มหนึ่งครับเล็กติดเดียว อ๋อหนูน้อยครับผม เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ โอ้ ไม่โดนครับตัวที่สี่ สี่พลาดไป กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะฮะมือใหม่ หัดถ่ายครับ ตัวที่ห้าใส่ไปไหนเนาะบัดทีนี้ ผมไม่ได้ ทำสัญลักษณ์ไว้นะ ใส่ไปไหนวะ แถวนี้แหละจำได้ว่าใส่แถวนี้ครับ โอ้นี่ไง ไม่โดนนะครับ นี่ ว่าวไป ว่าวไปแล้ว แสดงว่าหมดครับใส่หลายรอบแล้ว น่าจะเริ่มหมด น่าจะหมดไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวละ แถวนี้ใส่วะ ดูครับดูรอยเขากินอ้อยครับสุดยอดเลยครับ แต่ว่าผมเอาไปใส่ไว้ไหนแค่นั้นแหละ โอ้โหดูรอยครับ ไม่โดนได้ไงครับ ดูครับใส่ไว้ตรงนี้ ดูรอยเขากินครับ โอ้กลับไปลั่นครับแทะไปแล้ว โอ้มีรอยแทะด้วยทำไมกลับไม่ลั่นวะ ตาย แบบนี้ พลาดเลยครับ กลับไม่ลั่นครับ ไม่ลั่นจริงด้วย เราต้องไปแก้ไขกลับใหม่ครับ น่าจะแข็งไปครับอันนี้ น่าจะแข็งไป ดูตัวต่อไปครับ จะรอยสวยๆเลยครับดู รอยเขาวิ่ง ดูรอย กินตามพื้นนี่โอ้โห สุดยอดครับ ตัวนี้กลับหายครับตัวนี้กลับหาย มีลากกลับครับ อุ้ยลากกลับเข้ามาข้างในครับ อุ้ยยังไม่ตายครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อน โอ้ยนี่ไง นี่ไง โดนครับตัวนี้โดนเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ ตัวนี้ โอ้ นี่ครับจากตรงนี้ครับเมื่อกี้ติดขาหน่อยเดียวครับเกือบหลุด แต่ยังได้ตัวอยู่นะ โอเคครับ3 แต้มแล้ว นี่ มาดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ อุ้ย อุ้ยโดนของใหญ่ครับ อุ้ยหลังนี้ของใหญ่ เรียบร้อยเรียบร้อยหงายท้องปังงาง นี่ครับ โอ้โห บักเอฟเลย บักเอฟเลย นี่ครับอุ้ยรุ่นแขน หงายท้องปังงางหงายท้องปังงางหมานอยู่หมานอยู่ โอ้โหสุดยอดครับหลังนี้ นี่ ของใหญ่ โอ้โห สุดยอดมาแล้วแต้มที่4โอ้ยโทษทีครับ ไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็ ไม่ดีดอะไรวะ มีรอยกัด มีรอยแทะอยู่นะครับ แต่ไม่ดีดน่าจะเป็นหนูเล็กครับ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ นี่ ต่อครับ ไปกันต่อ ยาวๆไปเลย ดูแต้มต่อไปครับ เฮ้ย มาดูหลังต่อไป มีแต้มไหม ไม่มีครับ ไม่มีแต้มครับ พลาดแล้ว อีกหลังหนึ่งครับ ว่าเป็นยังไง ใส่ไว้ไหนเนาะ ใส่เองลืมเองครับ นี่ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ยังอยู่เหมือนเดิม โอเคครับ ไปดูอีกหมายนึงครับ ว่ามันจะมีไหม ผมคิดว่าน่าจะมีไง เดี๋ยวจะให้ดูรอยว่ามันจะมีไม่มีรอยสวยมากครับ ผมก็งงกันว่าทำไมมันไม่โดน หรือว่าเหยื่อเราไม่เด็ด <laughs> น่าจะไม่เด็ดนะผมว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดักกับเหล็กครับ ใครมี สูตรเหยื่อดีๆก็ บอกกันบ้างนะครับ ว่าผมมือใหม่จริงๆครับกับเหล็กเนี่ย ไม่ค่อยได้ดักเท่าไหร่ ดูสิมีอะไรไหม ไม่มีโอ้โหดูรอย รอยสวยมาก แต่ไม่มีตัว นี่ครับดังก็ไปนู่นครับสัญลักษณ์ ม้วน ต้นอ้อยตุ้มไว้อยู่นี่เรียบร้อย เรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ อุ้ยอุ้ยบักเกิก บักเกิกใหญ่ โอ้ ของใหญ่ครับของใหญ่ เรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ นี่ โอ้ยบักใหญ่ ยอด โอเคครับผม ครับก็สรุปผลงานครับของคนมักล่าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ กับดัก18ตัว ได้หนูมา1 2 3 4 5ปิดคิวมา1ครับ นี่ เรียบร้อยครับมันหมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องใหม่ๆครับเด็กหัดทำนะ ยอดครับ